สวัสดีครับ พบกับรายการ Afternoon Tea กันอีกครั้งในวันอาทิตย์ สบายๆ วันหยุดในวันนี้ วันนี้เราเอาการจัดอันดับลำโพงที่ดีที่สุดตลอดกาลของทาง The Absolute Sound ซึ่งเป็นสื่อที่ได้รับการเชื่อถือมากสื่อหนึ่งในวงการเครื่องเสียงว่าเขาจัดอันดับให้ สิบสอง ลำโพงที่ดีที่สุดตลอดกาลเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งลำโพงที่นำมาจัดอันดับเนี่ยปัจจุบันบางตัวก็หาไม่ได้แล้ว บางตัวก็ยังพอมีขายอยู่บ้าง ใครสนใจก็ลองไปเสาะหากันดูนะครับ เรามาเริ่มต้นที่อันดับ สิบสอง กันครับ อันดับ สิบสอง ลำโพง Klipschorn ซึ่งเป็นลำโพงที่ยังถูกผลิตต่อเนื่องมามากกว่า หกสิบ ปี เป็นผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่น เนื่องจากมีการออกแบบทางเดินเบสและฮอร์นเสียงแหลมได้อย่างแปลกไม่เหมือนแบรนด์อื่น ซึ่งเขาได้จดสิทธิบัตรแนวคิดการออกแบบไว้ ลำโพง Klipschorn ตัวแรกเนี่ย ลำโพงคลิปตัวแรกได้มีการออกแบบในกระท่อมในเมืองโฮก รัฐอาร์คันซอประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งยังที่จะหาซื้อได้อยู่ในปัจจุบันนะครับ อันดับ สิบเอ็ด เป็นลำโพงที่มีการสร้างสรรค์ driver ได้อย่างน่าทึ่ง tweeter พลาสมากระจายเสียงรอบทิศทาง อุปกรณ์ตัวลำโพงรูปร่างค่อนข้างแปลกตา วัสดุประกอบขึ้นจากอลูมิเนียมแมกนีเซียม ซึ่งเป็นแนวคิดที่ยอดเยี่ยม ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากลำโพงทั่วๆไปที่เราเคยเห็น ซึ่ง เอ็ม บี แอล ได้สร้างมาตรฐานแห่งความเป็นเลิศในการกระจายเสียงแบบรอบทิศทางมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว อันดับ สิบ Advent เป็นลำโพงที่ให้ความเป็นกลางได้อย่างยอดเยี่ยมแบบไม่มีการแต่งเติมสีสัน การออกแบบลำโพงเป็นไปในแบบเรียบง่าย อันดับ เก้า ที แอล เอช Model ไนน์ เป็นลำโพง Electrostatic เป็นการออกแบบจากวิศวกรชั้นนำที่มีชื่อเสียงในการออกแบบลำโพงหลากหลายแบรนด์ในวงการ ซึ่งถ้าเอ่ยชื่อไปเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันได้ดี อันดับ แปด Infinity ไอ อาร์ เอส ไฟว์ เป็นลำโพงเวอร์ชันสุดท้ายของ Infinity Reference System ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดไม่เป็นรองใคร จุดเด่นคือ tweeter ลำโพงเสียงกลางแบบ อี เอ็ม ไอ ที ซึ่งเป็นริบบอน และวูฟเฟอร์แบบไฟเบอร์กราไฟต์ที่มีแอมป์ในตัว สองพัน วัตต์ ซึ่งเป็นลำโพงที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในอดีต อันดับ เจ็ด ลำโพง Magnepan หนึ่ง ยู และ หนึ่ง ดี เป็นลำโพงที่รับการกล่าวขานว่าให้เสียงที่ล่องหน ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบของมาตรฐานในลำโพงปัจจุบัน อันดับ หก Dahlquist ดี คิว สิบ เป็นลำโพงที่ออกแบบมาในยุค เจ็ดสิบ ให้เสียงที่สะอาดคมชัด ควบคุม tonal balance ได้ดี ตอบสนองความถี่ได้อย่างยอดเยี่ยม อันดับ ห้า Magico Mini ทู จุดเด่นลำโพงตัวนี้คืออยู่ที่ตู้ซึ่งการออกแบบได้อย่างพิถีพิถันและสวยงามมาก อันดับ สี่ Wilson Audio Tiny เป็นลำโพงที่สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถึงแม้ว่าจะมีราคาสูง แต่ได้รับความนิยมสูงเกือบในทันทีที่มีการวางจำหน่าย เป็นลำโพงที่ออกแบบให้มีการลดการสั่นสะเทือนของตัวตู้ได้อย่างยอดเยี่ยม จนได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบัน อันดับ สาม Roger บี บี ซี แอล เอส สาม ห้า เอ เป็นการออกแบบของ บี บี ซี แต่เวอร์ชันของทาง Roger เนี่ยจะได้รับความนิยมสูงสุด ตั้งแต่ช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นลำโพงที่ให้เสียงร้องได้อย่างสมจริงเวทีที่กว้าง ทำให้เป็นลำโพงที่ได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบัน ซึ่งยังมีเวอร์ชันใหม่ๆวางจำหน่ายอยู่ อันดับ สอง Acoustic Research หรือ เอ อาร์ สาม เอ เป็นลำโพงตู้ปิดที่ได้รับการออกแบบตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เป็นลำโพงที่ให้เสียงการแสดงสดได้อย่างสมจริงน่าทึ่ง จึงเป็นที่ค้นหาของนักเล่นจนถึงปัจจุบัน อันดับหนึ่ง คือ Quad อี เอส แอล ห้าสิบเจ็ด เป็นลำโพงที่เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ติดอันดับผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงที่ดีที่สุดในโลก ปัจจุบันลำโพงคู่นี้ได้หยุดการผลิตไปนานแล้ว ถือว่าเป็นของหายากตัวหนึ่งในวงการ นั่นคือลำโพง สิบสอง อันดับที่ถูกจัดอันดับโดย The Absolute Sound ซึ่งในโอกาสหน้าถ้ามีลำโพงหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆที่น่าสนใจจะนำมาให้ชมกันต่อไปครับ ช่วงเวลาของ Afternoon Tea ในวันนี้ ก็ถึงเวลาที่จะต้องกล่าวคำอำลากันแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าจะมีข้อมูลอะไรดีๆมาแนะนำกัน ก็เชิญติดตามในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ